สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาในลุคตรุษจีนปี 2021 นะคะ และปีนี้นะคะไม่มาแบบประหลาดนะคะ ปีนี้มาแบบว่าสวยคอสเพลย์ งงใครคือวันนี้มาแต่งเป็นตงฟางปุ๊ป้ายค่ะจากไหมตงฟางปุ๊ป้ายเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งฝึกวิชาคัมภีร์จันทวันสำเร็จขั้นสุดยอดอยู่ในเรื่องเด็กคัมภีร์เทวดาเธอเป็น LGBT ด้วย คือตอนแรกก็คือนางเป็นผู้ชายแล้วนางจะต้องตอนตัวเองนางจะต้องเจียนตัวเองออกทิ้งซึ่งนางเนี่ยเป็นประมุขพรรคสุริยันจันทราแห่งผาไม้ดำ แล้วไหนล่ะสุริยันจันทรามีอยู่นี่ไง สุริยันและจันทราอยู่ตรงนี้ตงฟางปุ๊ป้ายนะคะ หรือว่าที่แปลว่าบูรพาไม่แพ้นะคะ เจ้าของวลีหมื่นปีมีค่าคนเดียว และตัวละครตัวนี้นะ เก๋มากตรงที่ว่ามีเข็มเป็นอาวุธเธอ เข็มเธอ ฟาดทีเดียวโชกตายหมดเลยเลิศไปหาดูสนุกมาก เป็นอีกหนึ่งตัวละครในดวงใจเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มที่มากๆ makeup ก็จะมีความแบบว่าคอสเพลย์นิดๆมีความระเบิดตา คือแบบว่าไม่ได้ดูเอาหมวยดูแบบว่าให้ดูทันสมัยนิดนึงนะคะ ว่าเวอร์ชันที่แต่งนี้นะคะ เป็นเวอร์ชันปีอัปเดตล่าสุดนะคะ ปี 2020 นะคะ ซึ่งเป็นเมื่อปีที่แล้วนี่เอง งั้นเราไปดู how to กันดีกว่าค่ะ ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ เมื่อเห็น total look ไปกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านั่นคือ การลงรองพื้นการเตรียมผิวการ shading การไฮไลท์คือจัดเต็มจัดแน่นไปได้เลยนะคะ ขอโทษทีลืมเอาคิ้วออกขอคิ้วออกก่อน เมื่อเราเตรียมผิวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วซึ่งเขียนคิ้วเนี่ยเราก็จะใช้ทรงคิ้วที่แบบว่าเหินขึ้นไปแบบนี้เลยแบบหนังจีนเลยนะ ใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างนะคะ ตัดท้องคิ้วนะคะ ก็จะทำให้คิ้วของเราน่ะดูชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะ แล้วเราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ก็ไล่สีไปนิดนึง blending ไปนิดนึง สร้างมิติเบ้าตาขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ลงบริเวณตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นก็ระเบิดใต้ตาล่างด้วยสีขาวนะจ๊ะ ใช้ inliner สีขาวระเบิดลงไปแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีแดงจริงใจนะจ๊ะ ในการที่จะลงบริเวณเปลือกตานะฮะ ก็ลงรูปตาตามที่ต้องการได้เลยนะฮะ จะลากยาวไปบริเวณหางคิ้วแบบนี้นะฮะ ให้มันดูแบบว่ามีสไตล์จีนนิดนึง แล้วก็คอสเพลย์นิดนึงตามที่เจต้องการนะฮะ เมื่อตาบนเราแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มาถึงบริเวณขอบตาล่างกันนะฮะ เราก็ไล่มาบริเวณกลางตาแค่นั้นพอนะจ๊ะ แล้วเราก็จะ blend สีลงไปอีกนะ เมื่อฟุ้งดีแล้วนะจ๊ะ ก็มาใช้สีน้ำตาลเข้มในการที่จะลงบริเวณขอบตาล่างให้ตามันดูเป็นมิติอีกหน่อยนึงนะฮะ ไม่งั้นตาจะดูแบนนะ แล้วก็ blend สีให้เรียบร้อย จากนั้นจะใช้เจ้าตัว Eyeshadow Pencil ที่เป็นลักษณะของ shimmer นะฮะ ลงเปลือกตาแบบให้มันดูมีชั้นตานิดนึงนะฮะ แล้วก็ลงเบ้าหางตาด้วยสีน้ำตาลนะฮะ ผสม shimmer นิดหน่อยได้ จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์นะฮะ จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์เชื่อมตาล่างกับตาบนนะฮะ เมื่อหางตาล่างเชื่อมกับตาบนเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาสร้างเจ้าตัวแบบว่าชั้นตาปลอมขึ้นมานะโดยกรีดอายไลเนอร์ลงไปได้เลย เพื่อความสวยงามนะใจก็จะลงเงาบริเวณสันจมูกนะฮะ ไล่มาที่บริเวณหัวคิ้ว แล้วก็เพิ่มชั้นตาอีกหน่อยด้วยอายไลเนอร์นะฮะ ปัดแก้มนะฮะก็จะใช้สีที่แบบว่า ไม่ไกลจากเจ้าตัวสีเดิมที่เราลงบริเวณใต้ตาไว้นะฮะแก้มมันก็จะสูงนิดนึงอย่างนี้ จะดูงิ้วๆหน่อยแหละแต่พอถ่ายรูปมันจะดูสวยมันจะดูแบบว่า ในส่วนของขนตาบนนะจะใจเลือกติดเบอร์เบาๆก็พอนะฮะ soft ๆขนตาล่างนะฮะใจเลือกแบบเป็นช่อๆนะฮะอลังการหน่อยหนึ่ง คราวนี้มาถึงสีปากนะจะใจเลือกใช้สีนูดก่อนนะฮะลงเป็นแบบว่ารองพื้นไปเลย จากนั้นก็ใช้เจ้าตัวคอนซีลเลอร์นะฮะแตะบริเวณขอบปากนะฮะ ใช้สีแดงอำมหิตนะฮะลงบริเวณกลางปาก แล้วก็ตามด้วยลิปกลอสนะ เจอนิดนึงถ้าสีแดงน้อยไปนะจ๊ะก็จะเติมสีแดงลงไปได้ เรียบร้อยนะฮะจากนั้นเราก็จะไปใส่วิกนะจ๊ะแล้วก็จะไปแต่งองค์ทรงเครื่องกัน เต็มองค์มากๆมีความคอสเพย์เบาๆนู่นนี่นะคะถ้ายังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์และฝาก Subscribe ด้วยนะคะไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัย